ภารกิจวันนี้ยิงให้เหมือนบาร์ซ่า จีโน่รับผิดชอบในเกม FC Online ส่วนพี่เบิร์นรับผิดชอบที่สนามจริง ใครจะทำได้เนียนกว่ากัน คลิปนี้ผมเอาจริงที่สุดเท่าที่ผมจะเอาจริงได้ แบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน
มีเพลงใหม่พี่ดีนี้
บาจะบาซามาบาซามาเล่นเกม FC Online ของเรามีเกมบาซามีบาซาด้วย
อ่า
มาเหมือนเดิมเข้าสู่เกมของเราโอ้โหหลายคนชอบเหลือเกินในการแนะนำการเข้าเกมเนี่ย <laughs> ว่ามันเข้าอะไรยังไงบ้างนะเอาเป็นว่าเราเคยมีภาษาเหนืออย่างเดียวภาษาใต้อย่างเดียวต่อไปเอาแบบทั้งสามภาษาเลยเหนือใต้อีสานรวมกันเลย
นี่สารด้วย
เออมีอีสานเข้ามาด้วยอ่ะหลายๆคนอ่ะไม่รู้ว่าวิธีการโหลดเกมเล่นเกมมันต้องโหลดยังไงเล่นยังไงเอาเป็นว่าเอาสามภาษานี้เอามารวมกันเลยเกมดีๆอย่างเงี้ยมาเล่นด้วยกันได้เล่นฟรีด้วยเจอกันกับเพื่อนไปนั่งเล่นในร้านเกมอย่างเราก็มีแบบพกตู้เกมเคลื่อนที่ของเราเอาไปเล่นด้วยนะใครที่จะมาเจอกับเราก็ไปโหลดเกมมาหรือรอเจอเราตามท้องถนนทั่วไปท้าดวลได้เลยมาผมพร้อมที่จะเจอกับทุกคนใครแพ้อ่อนเอาปะละเออใครแพ้อ่อน
ใช่ ดูออนไลน์ก็ไป เอาแพ้ตลอดเลย
<laughs> ไปดูวิธีการโหลดเกม
พิมพ์ FC Online ใน Google แล้วก็เข้าเว็บไซต์ไปเลย
แล้วก็กดปุ่มเขียวๆแล้วก็โหลดเกมเลยพี่น้อง
แล้วแล้วเลื่อนลงข้างล่างเด้อเบิ่งวิธีที่สองนั่นล่ะง่ายโพด
หลังจากโอ้ยชงเชงชงเชงชงเชงกันเลยทีเดียวมาทุกคนรู้การโหลดเกมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาทำการใช้ทีม Barcelona ในการโหลดให้ทุกคนได้มาสนุกไปกันในคลิปนี้และเดี๋ยวผมจะยิงให้เหมือนที่สุดลูกแรกคือใครเหมือนจะเป็นรามเมนยาเมาตัดเข้าในโอ้โห ตัดเข้าในแล้วปั่นช่วยจริงๆอ่ะ นึกถึงอาเยนล็อบเบนอ่ะโหแต่ลูกอย่างนี้ยาเมาใน FC Online ก็เก่งมีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคไป สับแล้วปั่นดิเอ้ยอย่าเพิ่งมาบังดิโอ้โหปั่นยังไงก็เข้าปั่นยังไงก็เข้าไม่รู้ฉลับเมสซี่ป่ะเมื่อกี้เออฉลับเมสซี่ <laughs> โอ้สากระชากเมสซี่ล้ำหน้า โอ้ มาไม่เป็นไรเอาใหม่เรามีโอกาสเยอะไปอย่ามาหูกระดกทีนึงกระดกปั่นดิปั่น โอ้โหมันโค้งวุดเลยนะ ไป ไปอย่ามาเดินดึงกลับมาไปจุดนัดพบของเราไปเนี่ยปั่นเนี่ยปั่นเลยเออโอ้ยอย่าเพิ่งมาดิซีดาน เออไปไปตรงกลางก่อน ดึงไว้ ปุ๊บปั่นโอ้โห คือจังหวะมันมันเหมือนอะเราถลำหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้การความแม่นยำเราไม่ดีได้ไปสับขาหลอก โอ้ย พลังเมื่อตดยิงแตกยิงแตกไปเลยไม่เป็นไรอย่าเมาอย่าเมาอย่าเพิ่งหมดแรงลูกพ่อลูกพ่อนี่แหละลูกนี้แหละปั้น สมบูรณ์แบบเหมือนจริงสี่หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นล้านเปอร์เซ็นต์บาซาของเรานั้นใสอยากให้หัวใจเราอยู่สเปนแล้วโหลด FC Online แล้วโหลด FC Online เอามาเล่นกันทุกวี่ทุกวัน
เข้าได้หมดเลยเพลงพี่นี่
เออเออเป็นเพลงทัวร์ไทยๆด้วยไปดูทางฝั่งพี่เบิร์ดบ้างจะทำได้ไหมปะโถ
มาพบกันอีกแล้วอีเคเฟ่
นี่
โอ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะใครเลือกลูกแต่ละลูกเท้าซ้ายหมดเลยนะ
สุดยอด นี่ไอเข็ม
แหมมันอยากให้กูยากนะ
ไม่ อ่ามาลูกแรกอย่าซ้ำพัมพัมเพอะไรนะ
แรกทีม คนนี้พูดพร่ำทำเพลง
เออนั่นแหละ
ปั่นโค้งโค้ง
โค้งจัดนี่นี่เดี๋ยวผมเป็นลาพิญญาขัดรองเท้าให้ด้วยปั่นโค้งโค้ง
เท้าซ้าย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปแล้ว ลามินยาเมา
โอ้ย
เฮ้ยอย่ามาปั่นโค้งโค้งโอ้ย
โอ้ย อื้อหือ
อย่าเมาอย่างเวอร์เลย
เวอร์จริง อุ้ย
ลิทบิดมาก
เออ little bit เลยอ่ะฮาร์ด
อุ้ย มุมเนี้ยมันปิดมุมนี้หมดแล้ว
เออ
ไม่ต้องเจ็ดเท้าหรอกเช็ดหน้าดิ
ยากนะ
ยากยากยาก
แค่นี้ก็สุดยอดมากแล้ว เท้าซ้ายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วย
ถ้าเท้าซ้ายสมัยแบบยี่สิบห้าสมัยอนะ
ยากกว่านี้
<laughs> ไปคนเราไปดีกว่าทุกคน
แม่เท้าซ้ายอีกว่า
เท้าซ้ายวะเนี่ยเข็มต่อไปใครไปดู
ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ยอมผมก็ได้เราไม่ยอมกันเรามาดูลูกต่อไปกันเลยดีกว่าของเรา กูจะปั่นยังไงให้ไปเสาสองมันเนี่ย
ยากนะ
โอ้ ยากยากยาก
ฟรีคิกด้วย
มาเดี๋ยวลองดูต้องทำให้ได้ฟาว โอ้ใช้เวลาเยอะอยู่มา ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนผมจะทำ เออเนย์มาร์ขาหักอะวันเนี้ย เอออย่าเออใบแดงไปดิ ฮาคิมี่ใบแดงไปดิมาเมสซี่เปลี่ยนตัวก่อน โอเค ไปแถวสอง <laughs> เอาประตูมาช่วยหน่อยนั่นแหละเอาประตูมาบังเสาแรกไว้ อืม อืมโอ้โหยากว่ะมาเนม่าเนม่าขาหักหน่อยวันนี้ โอ้ฟิโก้แดไปดิฟิโก้เมื่อกี้เพิ่งไปห้ามเขาอยู่เลย <laughs> มาเปลี่ยนตัวเมสซี่ลงมาโอเค อืมไปเมสซี่แถวสอง โอ้โห มันต้องแบบโค้งย้อยสวยๆมากไปเมสซี่ยากมันยากอยู่นะเนี่ยโอ้โห
ยากเลย
คู่นิดเดียวความยากมันคือพอตัวมันเหลือน้อยกว่ามันโดนปรับแพ้ป่ะ
ใช่ใช่
เออพอมันโดนปรับแพ้มันก็ต้องแบบเข้าเกมใหม่เข้าเกมใหม่แล้วก็ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยมันก็แบบไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันแต่เมสซี่ทำทีเดียวอ่ะมาเรามันคือเทพ FC Online อยู่แล้ว นี่แหละนี่แหละ ให้เหอะ ให้เหอะให้เหอะเนี่ยไอ้มันก็แบบอ่ะพอย้อยข้ามอยู่นะให้เหอะอ่ะให้เหอะไปให้กำลังใจพี่เบิร์นกันต่อนะเย้ขอบคุณมากเย้
ข้ามกำแพงนะ
มาพี่
ให้มันเห็นว่าประตูมันเหยินหน่อยอ๋อหลอกประตูประตูเหยินเสาแรกไงประตูแม่งจัดกำแพง
ประตูยังสั่งอยู่เลย
นี่มันสั่งกำแพงนะ
ใช่
เฮ้ยเหยินสั่งสั่งกำแพงด้วยนะ
เออยังสั่งกำแพงด้วยสบายแต่นี่เราขอเป็นเท้าขวานะพี่เบิร์นเจ็บเท้าซ้ายนะครับทุกคน
โอ้ โอ้
One take
แล้วขวาทำได้ เดียวอีกแล้วมา
เบิร์น take เดียวถ้ากดข้ามไปจังหวะนี้ไม่ได้ทันดูนะเพราะว่าเบิร์น take เดียวนะแป๊บเดียวนะช็อตเนี้ย
มันใช้เวลาตั้งกล้องมากกว่า
ใช้เวลาตั้งกล้องมากกว่ายิงอีก
<laughs> จริง เอานะ
ไปครับทุกคนเหลืออีกหนึ่งลูกของเนย์มาร์ไปดูว่าจะยากแค่ไหนสนุกแน่นอน
จะขอให้ไม่เจอลูกยากๆแบบเมสซี่อีก
สาธุ
มาลูกต่อไป
บอกเลยโคตรยาก
ซัวเรสเปิดเข้าไป กระโดดหูยกระโดดข้ามหัวด้วยแล้วยิง โอ้มันดูกี่ทีมันก็แบบมีความสุขนะมันดูแบบความสวยงามของฟุตบอลเหมือนดูศิลปินลองดูครับเออเนย์มาร์จ่ายออกมาก่อน
จริง
เออนี่แหละ อะไร อย่ามาอย่าเพิ่งมาแย่งสิไปเนย์มาร์จะคอร์สเข้ามาไม่ได้แต่ขอแบบเอากระดกแล้วกันขอขอขอทำกระดกอ่ะอืม เนี่ย ไม่ได้วะไม่เหมือนปุ๊บเนย์มาร์กระดกเรากระดกเป็นแล้วแล้วเนย์มาร์ซัด ซัดดิอย่าเพิ่งเข้ามาดิวะ โอ้โหเพิ่งเข้ามามันยากนะเว้ยเนี่ยเนย์มาร์ซัดไม่ได้กระดกเนี่ยนี่ไงซัดไปดิไอ้ไอ้ เนย์มาร์ เนย์มาร์กระโดดซัดกระโดดอีกทีนึงกลับไปงุ่นแล้วก็ซัดไปดิ เขาเรียกว่ากระโดดย่องเตะกระโดดกระโดดกระโดดกลับไป กระโดดกลับมา กระดก มันกดอะไรวะเข็มกระดกกระดก
อืม
กระดกนั่นแหละยิก
ยิง
ใช่ไหม เนี่ยมันก็กระดกนะนี่กระดกนี่ปุ๊บเด้งทีนึงแล้วก็จับทิ้งแล้วก็ยิง
อ่าก็มาเริ่มได้ละ
นะ
เริ่มได้ละ
โอ้โหไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เออแต่ก็ถือว่าได้นะ
อืม
โอเคไปดูพี่เบิร์ดกันบ้างเป็นยังไงบ้าง
มา โอ้ยเข็ม
โอ้ยมองง่ายเลย
โอเคโอเคโอเครู้จังหวะละ อุ้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือนสวย
สวย ดูช็อตเมื่อกี้ก็สวยแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเข็ม
คุณ ทางโอ้โหโยนอย่างเงี้ย
คน assist โอ้คน assist ไม่ดีเหมือนมันง่ายเกินไปเหรอ
ต้องอยู่ข้างล่างกูไม่ใช่ข้างๆเลย
อุ้ย
ได้สิโอ้โหไม่ได้ยังไง
โอ้โหมันง่ายเกินไป
ลองดูดิ
ไม่แต่ถ้าคนไม่มีทักษะมันก็ยาก มันยากตรงนี้แหละ
ฮาร์ดบังอ่ะ
เอ้า ข้ามหัวแบบสวยๆอ่ะ โอเคไม่ขึ้นเลย
ผมลองพาทีนึง
ไปข้างหลังเลย โอ้เลยวันนี้สนุกมากครับ
เออ
ต่อไปอยากให้สโมสรไหนคอมเมนต์บอกได้เลยครับ
เดี่ยว
อยากให้ทำทีมไหน
แล้วต่อไปผมขอให้คุณจีโน่มาในสนามหน่อย
ใช่
เฮ้ยคอมเมนต์บอก
จริงอยาก
คอมเมนต์บอกคอมเมนต์บอก
นะว่าเอ้ย สลับกันบ้าง
สลับกันไหมหรือให้พี่เบิร์นยิงต่อแล้วแต่
เออ
<laughs>
รอดูเลยรอบหน้าไม่พลาดแน่ต้องบังคับมาให้ได้คุณจีโน่
ครับ
สุดยอดบาซ่าสุดยอดบาซ่าเพลงนี้เพลงดังเชียร์ในฤดูกาลหน้าแน่นอนของบาซ่ามีแฟนบอลบางส่วนเอาไปตะโกนเชียร์แล้วนะ เออผมไม่ได้เอามามั่วๆนะเพลงเนี้ย
อ่า
โอเคก็ถือว่าเป็นการ รีครีเอทลูกยิงของบาร์ซ่าได้อย่างครบถ้วนและครั้งหน้าเพื่อนๆอยากให้เราทำลูกยิงของใครหรือว่าสโมสรไหนอีกก็คอมเมนต์บอกและที่สำคัญอย่าลืมอินฟลูเอนเซอร์คลับนะเออมีคลับของเราอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปอยู่มีของแจกเยอะแยะไปหมดเลยอย่าลืมเข้ามาอยู่ในคลับผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมการนักเตะใหม่ Wonder Boy ที่เขาจะรวมนักเตะที่อายุแบบแจ้งเกิดตอนอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้ามาอยู่ในแพ็คนี้บอกเลยว่าแต่ละตัวคือเดือดทั้งนั้นและอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยตอนนี้เขามีการ์ดแจกอยู่ด้วยคลิปหน้าเป็นทีมไหนเจอกัน FC Online เล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า ถ้าไม่เท่เลยวะ ไม่เป็นไรเจอกัน